คือชอบมีคนบอกว่าไม่เหมาะดูเป็นคนไม่เหมาะแต่ผมรู้สึกเฮ้ยไม่หมายถึงว่ากับกับกับรถรถที่เป็นรถสูงอะไรเงี้ย
ไม่เหมาะหรอ อ่าแต่ว่าชอบรถ
ใช่ชอบคนชอบคิดว่าผมไม่ลุยจริงๆผมลุยมาก
อืมแล้วชอบอะไรชอบอะไรในรถ AIONV ที่สุดได้ข่าวว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยนวดเพลินเลยไปถึงเบาะนวด
ใช่
นวดนวดเพลินเลย
คือคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีฟังก์ชันที่ที่เท่มากอะครับเยอะมากๆแต่ว่าที่วันวันวันที่เราถ่ายหนังโฆษณาที่ทุกคนได้ดูไปเมื่อสักครู่อะครับก็เราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นผมก็เลยติดฟินอยู่กับเก้าอี้เบาะมันจะมีทั้งสองคู่หน้าเลยซึ่งแบบว่าเจ๋งมากๆครับมันแบบเราอยากให้นวดคอบ่าไหล่หลังเราสามารถเลือกได้หมดเลยแล้วก็มันไม่ใช่ความมันมันไม่ใช่โอ้ทำไมเสียงมันอันนี้ได้ยินชัดป่ะครับอาจจะหูตึงเอง
เดี๋ยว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 
โอเค เอ่อคือจะบอกว่ามันไม่ใช่การนวดแบบที่ทำให้เราเคลิ้มหลับอ่ะ
อ่า
มันทำให้เรารู้สึกว่าผมนวดระหว่างที่ผมขับจริงๆในการถ่ายอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยมันมันรีแลกซ์มากๆแล้วบวกกับยุคนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอินกับรถที่เป็นไฟฟ้าด้วย
อ่าค่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าเออมันอาจจะไม่ใช่ของใหม่แต่เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมคือการที่เรามีตู้เย็นจริงๆอยู่ในรถเรา
เออ
แล้วมันไม่ใช่ตู้เย็นด้วยมันเป็นได้ทั้งตู้เย็นตู้แช่แข็งเป็นตู้อุ่นได้อีก
นอกจากนอกจากจะชอบเบาะนวดแล้วก็ชอบตู้เย็นด้วย
ครั้งแรกที่สัมผัสในใจรู้สึกอย่างเดียวคือเออมันเลิศเนาะอะไรเงี้ยใช่
อ่าอยากเลิศไปด้วยกันไหมคะไหนใครเลิศไปกับคุณต่อแล้วบ้างเลิศแล้วเธอเธอคือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวของไวมากต่อไปจะเป็นเกมที่สองนะคะได้ได้ได้เลยค่ะมา ตอนนี้คือซีนของอนงตัวจริงต้องบอกเลยเธอคือผู้ชนะเลิศอันนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะวันนี้คนหนาแน่นเวอร์เชื่อว่าหลายท่านอยากลอง AIONV กับเรานะคะก็สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายได้เลยนะใครอยากจะ test drive หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมาเข้าสู่เกมที่สองกันเลยเกมที่สองหาอีกสิบท่านทางนี้เริ่มไหมคุณต่อไหมมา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 เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นนะห้านะนะสามสองหนึ่งยกค่ะ เลือกมาเลยเขาโยนมาให้
นี่เลือกเลย ดีกว่า
เขาโยนโยนมาให้
ดีกว่าผมผมเลือกเองเดี๋ยวดูไม่มั่นใจความไม่
อ๋อดูไม่มั่นใจงั้นดิฉันขอเลือกเพราะดิฉันยืนหนึ่งโอเคยืนหนึ่ง สามสองหนึ่ง พี่ท่านนี้ค่ะพี่ท่านนี้ค่ะพี่อยู่ด้านหลังค่ะ เสื้อขาวค่ะอ่ะด้านนี้ด้านนี้มาด้านนี้มั่ง อ๋อด้านนี้แล้วเขาบอกด้านนี้ อ่ะด้านหลังด้านหลังใส่หมวกพี่ด้านหลังใส่หมวกค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเสื้อขาว
เนี่ยเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าด้านข้างฝั่งข้างๆยังไม่ได้เนี่ยสองข้าง
ด้านหลัง
สวัสดีครับ
เชิญค่ะด้านหลังด้านหลังเชิญค่ะ เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วกี่คนแล้ว อ่ะพี่เสื้อเสื้อสีเหลืองอ่ะด้านหลังมามามา เชิญค่ะ ครบยังครบยังเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
สี่ เอ้ยครบแล้วปะคนนี้คนนี้ครบแล้วใช่ไหมสอง
แล้วแล้วแล้วใช่ไหมคนนะ
สี่หกแปดสิบครบครับ
ตัวแทนเราจะค้นหาอนง ก็จะเหลือคนเดียวแล้วมั้งเลย ถ้าพร้อมแล้วค่ะเกมที่สองกติกาของเราเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยนะคะโดยเราจะมีคำถามขึ้นมาถามแล้วก็ นี้ไม่รู้นะว่าคุณต่อจะส่งซิกให้หรือเปล่า นะแต่จริงๆส่งได้นะคะแต่ว่าคุณบอกว่าไม่
ไม่
ไม่รู้ ไม่คุณบอกว่าไม่ใช่ไหมคะ
ไม่เมื่อกี้ผมรู้สึกตลกกว่าไม่ต้องส่งซิกหรอกตลกดีชอบ
อ่ะ นี่แหละคุณต่อแกล้งไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
อันนี้มันจะยากขึ้นนะครับต้องทำใจกัน
จะยากขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว
จริงๆ
ข้อแรกมาเลยค่ะ
เกมนี้ใช้สมองนะครับรอบนี้ห้ามใช้ความรู้สึกเด็ดขาดอย่าฟังที่ผมพูดนะผมพูดมั่วทั้งหมด
ค่ะข้อที่หนึ่ง สีรถ AIONV ที่ใช้ในภาพยนตร์โฆษณา อ่ะคุณต่อกำลังทำอะไรคุณต่อกำลังทำอะไร พูดอีกรอบเขาบอกเขาพูดอีกรอบหนึ่งยังเลือกไม่ได้ไม่ได้ยิน
Hello baby มาแล้วเขินมาแล้วเขิน
เหมือนฝันเหมือนกันเนาะจริงๆอ่ะ
มาทำอะไร
กำลังทำอะไรค่ะกำลังทำอะไรมาเลย โทรศัพท์ละโทรศัพท์มาให้บางคน แต่ไม่ถึงไว้เสียงอ่ะทำอะไรกำลังทำอะไร เลือกได้เลยค่ะนับห้า เราไม่ใบ้นะ เราไม่ใบ้นะนับสี่
นี้ต้องไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวไม่หนุกเดี๋ยวคนเหลือเยอะเกิน
เราจะใบ้ไหม นับสาม
เออโทรศัพท์ใครเข้าหรือเปล่าครับ
นับ สองนับหนึ่งหมดเวลาเลือกแล้วนะเลือก choice นี้คุณต่อขา
ทำไมอ่ะ
ในโฆษณา
ทำไมพวกเธอเก่งจังถูกครับ Active Voice Control ครับ
ถูกต้องค่ะและสุดท้ายนะคะตัดสินยากสุดข้อนี้ไม่มี choice ให้เลือกแต่เราจะหาแฟนตัวจริงของ AIONV
ครับ
นั่นก็คือสโลแกนของเราค่ะแล้วก็ต้องทำท่าอ่าคำถามข้อที่สี่คำถามข้อที่สี่ยากสุดสโลแกนและท่าสัญลักษณ์มือของ AIONV
ครับ
ทำแบบไหนต่อทำอยู่โอ้ยทุกคนทำจริงแต่คุณต่อไม่ทำแบบใจร้ายมาก
อะไรนะครับเขาพูดอะไรครับ
โอ้อุตส่าห์แบบไปให้หน่อยดูสายตาแต่ละคนไอออนมาข้างหน้าได้
แต่มีคนทำถูกแล้วเมื่อกี้
อ่ะ AIONV ทำยังไงขยับขยับมาข้างหน้าเลยค่ะขยับมาด้านหน้าได้เลยค่ะขยับมาด้านหน้าได้เลยขยับมาด้านหน้าได้เลยค่ะทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยค่ะทุกคนคือสายตาคือมองคุณต่อแบบเนี่ย
เนี่ย V ถูกแต่ว่า V ที่ถูกจริงๆคือ V ที่ไม่สั่นนะครับอันนี้ V สั่นไม่ไม่แซวแซวไม่เลยครับไม่เลย
อ่ะจริงๆแล้วต้องทำยังไงคุณต่อทำให้ดู
อย่างนี้มันคืออย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ V ประกบกัน
อ่าจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบอ่ะนี่ภาพมาแล้ว
ขออีกทีขออีกทีเก็บไมค์ดีๆก่อน
ถือถือให้ไหมคะถือให้ไหมคะมามามาและสัญลักษณ์ AIONV ที่คุณต่อทำในภาพยนตร์โฆษณานะคะคือแบบนี้ค่ะนี่สักครู่นะคะ AIONV MyVMyVersion ค่ะโอเคเรียบร้อยรับของที่ระลึกได้เลยนะคะอันนี้ก็คืออนงตัวจริงอนงตัวจริงถูกหมดเลยน่ารักมากหลายท่านจองกันแล้วถ่ายรูปรวมนะคะเอาไว้ด้านบนก็จะทำงานหน่อยยินดีด้วยนะคะกับอนงตัวจริงทุกท่านยินดีด้วยนะคะทุกคนตอบถูกหมดเลยและเก่งมากๆมีหลายท่านที่จองแล้วด้วยว้า
เดียว
เอาละค่ะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณต่อฝากผลงานค่ะว่าจะได้ติดตามอะไรบ้างยังไงบ้าง
ครับ ก็หลักๆมาบูธขนาดนี้ก็อยากจะฝากจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยู่ทั้งในบูธแล้วก็นอกบูธนะครับฝาก AION ไว้ด้วยนะครับผมจริงๆฝากทุกรุ่นนั่นแหละแต่ว่า V ก็จะเป็นแบบล่าสุดที่แบบอยากให้ทุกคนยังไม่ต้องเชื่อผมฮะเข้ามาลองดีกว่าผมว่าจริงๆสุดท้ายแล้วคุณภาพมันพิสูจทุกอย่างก็ฝาก AIONV ไว้ด้วยแล้วก็ขอแอบเหลือติ่งหนึ่งไว้ฝากงานตัวเองด้วยก็ตอนนี้ซีรีส์ที่ on อยู่นะครับมีซีรีส์ชื่อเรื่องว่าการุณยฆาตนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยฮะไม่ได้ยินอ่ะหูตึงอีกแล้วอะไรนะอ๋อหมอกันใช่ใช่ใช่แล้วก็อันนี้ช่วงนี้อาจจะหมดแล้วแต่เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์ต่อก็ใครมีมือถืออะไรเดี๋ยวก็เจอกันในไลฟ์ต่อได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวมีไลฟ์ต่อนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญค่ะ มิสเตอร์จินหลงปอ รองประธานบริษัท AION ออโตโมทีฟเซลประเทศไทย ขึ้นให้เกียรติมอบดอกไม้เป็นที่ระลึกกับคุณต่อค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะอ่าขอถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ยังเออติดตามคุณต่อก็เดี๋ยวมีไลฟ์ต่อนะ เดี๋ยวมีไลฟ์ต่อนะคะ โอเคค่ะ thank you thank you very much ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณต่อด้วย เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในไลฟ์นะคะ ตอนนี้ก็ให้คุณต่อไปพักสักครู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าแฟนคลับยังอยู่ได้เดี๋ยวคุณต่อไปไลฟ์ต่อต้องขอขอบคุณค่ะคุณต่อค่ะ เอาละค่ะก็ต้องฝาก AIONV MyVMyVersion ไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ AIONV ของเราสามารถสอบถามที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจเนี่ยก็เริ่มว่า AIONV ของเราค่ะ เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ค่ะ วิ่งได้ไกลถึง หกร้อยสอง กิโลเมตรนะคะ พร้อมกับการรองรับระบบ Supercharge สิบห้า